สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบหก ครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนา ที่จะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ในคลิปนี้ก็จะเป็นเลขพ่อบางพีครับพี่น้อง เลขพ่อบางพีเด้อครับพี่น้อง โดยเฉพาะเลขวิ่งหรือว่าเลขสิบหน่วยล่างของพ่อเนี่ยครับผมสุดยอดอีหลีครับพี่น้องเนาะแต่ว่างวดว่างหันพ่อกับเขาที่ตัววิ่งศูนย์แล้วก็จับคู่ตัวกันหกสองเด้อครับพี่น้องครับพ่อบางพีครับในคลิปนี้ก็จะมีพิเศษให้พี่น้อง FC เช่นเคยครับผมก็คือนำแนวทางตัวเลขพ่อบางพีครับผมโดยเฉพาะสิบหน่วยล่างครับผม ประกบคู่กับเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเฮ็ดให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเก้าหางครับพี่น้องเนาะเลขของเพิ่นสองงวดติดเข่าสองงวดแล้วครับผมครับก้อนนั้นๆก็มีพูดถึงอยู่บ่อยๆเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็ถือว่ามาเป็นคู่กันครับพี่น้องเนาะจับคู่กันได้ครับเอางวดวันที่สิบหกตุลาคมครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบางพีครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อบางพีเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมเมื่อแรงนี้ก็ขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้องบ่ว่ารัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับขอให้ถูกหวยและเงินไปน้ำกันครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขพ่อบางพีลาวพัฒนากันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมครับนี่ก็คือแนวทางลาวพัฒนาของพ่อบางพีงวดอ่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเด้อครับผมครับเขาตัวเด่นศูนย์แล้วก็ตัวกันหกสองครับพี่น้องเนาะเลขออกสองหกกับหกศูนย์ตัวนี้ครับพี่น้องสิบหน่วยล่างพ่อบางพีสองสามหกครับผมกอดข้อกันมาว่าว่าหันกับเก้าสองก็กอดข้อกันมาครับผมล่าสุดนี่ก็หกสองเอาครับพี่น้องไปเบิ้งงวดวันที่สิบหกตุลาคมกันเลยครับศูนย์กับแปดเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อบางพีเด่นบนล่างศูนย์กับแปดสองตัวบนล่างศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้า แปดหกเน้นสองศูนย์อ่าศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าครับผมตัวเน้นแล้วก็มาแปดศูนย์ แปดสี่ แปดห้าชุดกันครับพี่น้องแปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้าเน้นแปดหนึ่ง แปดเก้า ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ แปดแปดครับผมกันเบิ่นนำครับมาที่สิบหน่วยบนเด้อครับผมศูนย์หนึ่งสี่ต้องมีให้เห็นครับผมสิบหน่วยล่างเนี่ยแหละครับพี่น้องเก้าศูนย์สาม สิบหน่วยล่างพ่อบางพีเก้าศูนย์สามเอาจะมาประกบให้พี่น้องซี่เบิ้งครับผม นี่ครับ อันนี้งวดว่างหันเด้อครับพี่น้องงวดว่างหัน งวดว่างหันนี่ครับ เด่นเดินดีเพิ่นได้ ห้าหกเจ็ดครับพี่น้องเนาะ พอบางพี่ได้สองสามหกครับผม สองสามหกประกบห้าหกเจ็ด ก็ได้ ออกมาหน้าตาแบบนี้ครับผม งวดว่างหัน เขาหกสองครับผมตกกลับเลขพนมมีหลักครับพี่น้องเนาะ ไปได้สิบหน่วยครับผม มางวดนี้ได้อครับพี่น้องครับ เด่นเดินดีกะ ลงคลิปไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแล้วครับพี่น้องเนาะ กัดมา ประกบกับพอบางพี่ครับผมเด่นเดินดีเพิ่นได้หาหกเจ็ดครับผม พ่อบางพีได้เก้าศูนย์สามครับ ประกบคู่เลยครับพี่น้องหาเก้าหาศูนย์หาสาม หกเก้าหกศูนย์หกสามเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเก้าหางครับพี่น้อง นี่แหละครับผม แต่ว่า อ่าเด่นเดินดีเพิ่นก็จับคู่ให้ด้วยครับผมงวดนี้ครับนี่ ลงคลิปไป ถ้าเบิ่งตัวส้นก็จะมีเจ็ดสาม หกสามห้าสามครับผม แถวนี้ครับแถวนี้ชนกัน อันนี้เลขเพิ่นจับให้เด้อครับผมอันนี้เลขที่ น้ำเชียร์พารวยเอาสองสำนักมาประกบกัน เกิดเป็นเลขชนกันอยู่ครับ อันนี้ลงคลิปไปแล้วครับพี่น้องลงคลิปไปแล้วหมู่บ้าน แล้วก็อันนี้ก็มาจับคู่ให้พี่น้องเบิ้ง ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพื่อว่าเพิ่นเขาคือยังงวดนี้ครับพี่น้องเนาะสองงวดติดแล้ว เด็กเพิ่นประกบคู่กัน ครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับผมครับ แต่ว่าก็ระวังเลขเพิ่นกอดข้อกันที่ดีครับผม เก้าศูนย์เก้าสามศูนย์สามหมู่นี้ครับพี่น้อง นี่นะครับผม เอาพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะในคลิปนี้ก็จะมีเลขพอบางพี่ครับผมพ่อบางพีกับเลขของเพิ่นอ่าบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นเลขจับคู่หรือว่าเลขสิบหน่วยบนสิบหน่วยล่างครับผมครับ แล้วก็เอามาประกบกับเลขของ เอฟ ซี เดินดีครับผมเพิ่นมีตัวเด่นมาครับพี่น้องนะหาหกเจ็ดก็เอามาประกบกับเลขพอบางพี่หลักสิบ หน่วย ล่างนี่ครับผมเก้าศูนย์สามนี่แหละครับพี่น้องเป็นเลขเก้าหางครับงวดบางหันกับเขางวดก้อนนั้นๆกับเขาครับพี่น้องเนาะงวดนี้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเป็นแนวทางอีกเช่นเคยครับพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งในคลิปนี้ครับผม เอาเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน ครับท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับนำเชียร์พารวยก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นนำกันครับพี่น้องเนาะ วันที่สิบหกตุลาคมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาครับเอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับผม ครับนี่ครับเลขพอบางพี่เด้อครับพี่น้องนี่ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ อันนี้เลขประกบครับผม เลขประกบพอบางพี่กับเด่นเดินดีครับผมพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผม เลขเก้าหางครับผม เอาสิบหน่วยล่างประกบกับเด่นเดินดีของเพิ่นครับผมห้าหกเจ็ดครับ นี่แหละครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ้งครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องเลขของพอบางพี่แล้วก็เด่นเดินดี FC ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบหกครับ สำหรับคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องก็จะเป็นแนวทางตัวเลขร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะรวมเซียนครับผมที่เอามาร่วมกันครับพี่น้อง FC หลายท่านก็ อาจอยากได้แบบนี้ครับผมหลายท่านก็อยากได้ ว่าร่วมเซียนเพิ่นจะได้เบิ่งเปรียบเทียบประกอบครับพี่น้องเนาะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับผมแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับถ่ายคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับผมสิบหกตุลาคมหกสิบหกลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับหลังเลขใหญ่ออกครับเฮไปนำกันเด้อครับพี่น้องสองตัวสามตัวรวยไปนำกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ